สวัสดีครับร้านสมจิตรการช่างนะครับ วันนี้จะขึ้นงานโปรเจกต์ใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นแท่นเจาะ แท่นเจาะอยู่บน แทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับทีมช่าง ช่างแดงช่างหลุยเขากำลัง ทำงานอยู่นะครับออกแบบอยู่นี่ขึ้นเสาตัวใหม่นะครับ ลูกค้าก็รอติดตามตอนต่อไป นะครับอากาศร้อนครับ อากาศร้อนการทำงานก็ ร้อน <laughs> นะครับ บรรยากาศของทางร้าน นะครับ คลิปวิดีโอสั้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ จะกำลังร่างแบบแท่นอยู่นะครับ เราแท่นเจาะวางบนแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวนะครับขอบคุณครับ